คกับร้อนมสวัสดีครับกาบสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับมาแนะนำครับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แคร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นคาร์ดโปสติ้งนะครับเป็นน้ำยาผลิตภัณฑ์เคลือบสีที่คุณภาพสูงนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยนะครับเคลือบสีรถทั้งหมื่นสองหมื่นหรือยังไม่เคยเคลือบแก้วก็คิดตั้นมาขออนุญาตแนะนำเป็นตัวนี้เลยใช้งานที่บ้านได้นะครับอยู่คอนโดใช้ได้นะครับผมเขาง่ายๆเลยครับ ใช้ได้กับรถรุ่นแต่วันนี้ครับนี่ครับผมมาเคลือบเจ้ากระทิงดูให้ดูครับตัวนี้เป็นลังบลูพีนีนะครับการใช้งานนะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับผมใช้งานง่ายมากเดี๋ยวมาดูกันครับรีวิวสั้นๆให้ลูกค้าได้ดูแล้วจะติดใจครับตัวนี้ครับจะแบ่งที่นี่้เห็นก่อนเลยครับนี่ครับลูกค้าจะได้เห็นนครับเปรียบเทียบให้ดูว่าฝั่งนึงเคลือบกับไม่เคลือบจะแตกต่างกันตรงไหนนะครับหลังจากนั้นนะครับสำหรับใครที่สั่งไปแล้วจะใช้งานเองง่ายๆครับ ปัดฝุ่นออกนะครับพอปัดฝุ่นออกเสร็จนะครับลูกค้ำปิดเลยนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมสามารถเคลือบกระจกช่วงหน้าฝนโคมงไฟได้ด้วยนะครับโคมงไฟเป็นตัวกันเหลืองแล้วกระจกเนี่ยลูกค้าปกติเราไปจ้างเขาเคลือบน้ำยากช่วกระจกเที่ยวหนึ่งหกเจ็ดร้อยอันนี้ไม่ต้องครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวครับเคลือบได้หมดเลยเคมีเครื่องนำเข้าจากอียิปตครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณภาพแน่นอนครับ หลังจากนั้นครับผ้าครับผมเช็ดเลยนะครับจะวนเหมือนก้นหอยก็ได้ครับนี่ครับง่ายครับเช็ดเหมือนเช็ดโตะเช็ดไม้ทั่วไปธรรมดาครับใช้ได้หมดนะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ครับแม้กระทั่งเด็กยังใช้ได้เลยนะเพราะว่าไม่มีอะไรมากครับแค่ฉีดแล้วก็เช็ดสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยอันดับแรกคือจะลื่นครับมันจะลื่นขึ้นมานีนะครับความลื่นมันมีข้อดีตรงไหนครับตรงที่ว่าเวลาลูกค้าวิ่งรถลอกบ้านนะครับไปเจอสะเก็ดหินเม็ดก่อนเม็ดทรายกระเด็นใส่ออกต่างจังหวัดเนี่ยปกตินะครับถ้าโดนสะเก็ดหินมันจะจ นี่ครับดูครับดูนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่เป็นรอยครับไม่เป็นรอยครับหรือว่าลูกค้านะครับมีน้องหมาน้องแมวครับเลี้ยงเลี้ยงที่บ้านแล้วขึ้นไปคุยหน้าฝาตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับผมยังไม่พอนะครับลูกค้าสําหรับลูกค้าเครื่องไว้เสร็จบางคนนะผมจอดรถตากแดดตากฝนนะครับไปเจอพวอคขาบที่นกยางไม้หล่นสัอันนี้เป็นน้ํานะครับดูนะครับผมให้ดูก่อนเลยว่าก้อนน้ำจะเป็นแบบไหนครับเห็นไหมครับ นี่คือฝั่งที่เคลือบนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับเดี๋ยวผมจะแกะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลอกเ้ามานะครับนี่ครับฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับดูนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแตกต่างกันชัดเจนครับเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งนี่ตุ้งหมอกครับนี่ครับเป็นม่านน้ำครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับส่วนฝั่งนี้นะครับที่ขี้นกมันหล่นใส่เนี่ยมันจะไม่เกาะไม่ซึมเห็นไหมมันเริ่มไหลออกแลยครับคุณภาพขนาดไหนครับ น anyway out mm hmm. mm hmm. ี่ครับเดี๋ยวเคลือบไว้เสร็จนะครับลูกค้า3เดือนลงครั้งแต่สำหรับใครที่รักรถลงทุกครั้งหลังล้างรถได้ยินดีเดี๋ยวผมล้างให้ดูนี่ครับเคลือบไว้เสร็จแล้วล้างก็จะเป็นไงครับดูนะครับดูนะครับเห็นไหมครับก้อนน้ํายังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเราเคลือบเชี่ยวนึงแล้วคุณภาพมันเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับก้อนคมดิกเลยเหมือนอยู่บนใบบัวใบบอลนะครับไม่ต้องไปหาเคลือบสีตัวไหนแล้วตัวนี้ตัวเดียวต่อเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมนี่ครับอันนี้โดนนัะครบ ดูนะครับดูฝั่งที่เคลือบนะครับน้ามันจะไหลลงหมดเลยเห right? ouais. ็นไหมครับมันจะแห้งครับตัวอีกฝั่งนึงครับดูนะครับอนี่ครับเห็นไหมครับอีกฝั่งนึงครับต้องเป็นน้านน้ำเลยเห็นไหมครับแต่ฝั่งนี้นะเห็นไหมครับแห้งเห็นไหมครับอีกฝั่งจะเป็นข้าวแต่ฝั่งนี้ไม่แห้งครับเห็นไหมครับแห้งเลยแห้งเลยยังไม่พอครับลูกค้ายังไม่พอครับสําหรับลูกค้านะครับที่เคลือบไว้เสร็จแล้วไม่มีลานจอดรถจอดตากแดดตากฝนนะครับปกติเนี่ยรถที่จอดตากแดดนะครับสีมันจะเเหลลือองงแแตต่ััวนนี้้ปกส V ย ดูครับผมขออนุญาตเผาแลงโบกนี่เลยครับนี่ครับดูครับร้อนเผาครับร้อนมายันหน้าเลยครับผมนี่ไม่ดีจริงไม่กล้าเผานะครับคาระคีร้านครับผมนี่ครับนี่ครับเผาให้ดูเป็นคับคาแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแบนแคร์ครับผมไม่ต้องห่วงครับแค่ฉีดครับนี่ครับแค่ฉีดครับลูกค้าดูนะครับกลับมาเหมือนเดิมแต่สําหรับลูกค้าที่ไม่ได้เคลือบนะครับอย่าหาทํานะครับอย่าหาทํานะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเหมือนเดิมครับ ความเงาความใสเหมือนเดิมง่ายครับนี่ครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะครับคุณภาพสูงเลยนะครับผมนี่ครับเป็นตัวนี้เลยครับอย่าแนะนําเลยนะสำหรับใครนะครับผมที่มองหาผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถที่คุณภาพสูงนะครับแบรนด์นี้เลยครับ นะครับผมการโคตติ้งฉีดแล้วก็เช็ดใช้งานง่ายๆครับใช้ได้กับทุกคนครับผมกับทุกสีกับรถทุกรุ่นด้วยนะครับแต่เดียวครับใครที่สนใจครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อกับตัวแทนจากจำหน่ายได้เลยครับจะส่งทั่วประเทศใครที่มองหาเคลือบสีอยู่นะครับอย่าลืมครับตัวนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับดูความแตกต่างครับหลังที่เคลือบก็ไม่ได้เคลือบครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมวันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าครับที่สละเวลารับชมครับ